ต่อให้มีสายเลือดของฮันมะใช่ว่าจะเก่งเสมอไป แจ็คแฮมเมอร์หรือว่าแจ็คฮันมะ ลูกชายของยูจิโร่พี่ชายต่างแม่ของบากิโผล่มาตั้งแต่ภาคแรก หรือภาคบากิจอมประจันบาน ชายที่มีสายเลือดของฮันมะ และเป็นถึงรองแชมป์เวทีใต้ดินโตเกียวโดม มาพร้อมท่ากัดที่โคตรโหดโผล่มาอย่างกับอสูรร้าย แต่หลังๆมากลายเป็นขนมหวานไปแล้วเธอ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้แจ็คกากหมูได้ขนาดนี้ ก่อนอื่นเราจะพาทุกคนทำความรู้จักกับพี่แจ็คแบบคร่าวๆก่อน ว่าพี่แกมีความเป็นมายังไง พ่อของแจ็คคือฮันมะยูจิโร่ส่วนแม่คือไดแอน ทั้งคู่พบกันที่สนามรบในเวียดนาม ซึ่งไดแอนก็ถูกยูจิโร่ขืนใจจนตั้งท้อง หลังจากนั้นไดแอนโดนจับพร้อมกับตั้งครรภ์อยู่ พอคลอดแจ็คออกมา เขากลับมีร่างกายที่ผอมแห้งเหมือนคนเป็นโรคร้าย แต่พี่แจ็คก็ยังฝึกซ้อม ถึงแม้เหงื่อจะไหลเป็นลิตร ฉี่จะไหลเป็นน้ำ แต่เขาก็ไม่เคยหยุดเลย จนวันหนึ่งก็พบกับด็อกเตอร์จอห์นเจอร์แมนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเขาทำให้แจ็คกลายเป็นอสูรกาย ต่อมาแจ็คมาลงสนามประลองใต้ดิน หวังจะมาล้างแค้นให้ผู้เป็นแม่ ช่วงการประลองจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่พี่แจ็คเกือบได้ซัดกับยูจิโร่แต่ก็ถูกบากิเข้ามาขวาง ซึ่งแจ็คได้กระซิบบางอย่างข้างหูยูจิโร่ทำให้พี่ยูยิ้มออกมาอย่างโรคจิต ซึ่งพี่แกก็กระซิบประมาณ กูคือลูกมึงไง กูมาเพื่อกระทืบมึง มึงเจอกูแน่จ้าต่อมาแจ็คได้มาซัดกับบากิเพื่อชิงแชมป์พี่แกมาพร้อมกับท่ากัดมหาปลัยแต่ก็จบด้วยการถูกบากิไล่ตบ จนอ้วกแตก ยาที่อัพไปก็อ้วกออกมาหมด จนผอมแห้งแรงน้อย โอเค หลังจากแพ้บากิ พี่แกก็ยังห้าวไปท้าสู้ยูจิโร่แต่ก็นะ แพ้ไปตามระเบียบ จนมาภาค2ภาคนักโทษประหารสุดโหด พี่แจ็คอัปเกรดตัวเองผ่าตัดยืดกระดูก จนมีร่างกายที่ใหญ่โต และก็โชว์ตบนักโทษสุดโหดอย่างชิคอสกี้ และยังไปตบอาลีจูเนียร์จนเละเทะอีก ตอนนี้คือยังโอเคอยู่ แต่บอกเลยพอหลังจากนี้เละ ในภาค 3 พี่แกแพ้ให้พิกเคิลแบบสู้ไม่ได้เลยโดนกระทืบจนสลบและแม่งหลายรอบด้วย ในภาค 4 แพ้ให้กับโมโตเบะ แต่บอกเลยภาคนี้โมโตเบะแม่ง top form จริง จนพี่แจ็คลูกชายของยูจิโร่มาแก้หน้าได้ในภาค 5 ด้วยการชนะโนมิโนะสุคุเนะที่ 2 พอมาภาค 6 โอเค พี่แกสามารถเอาชนะฮานายามะ แต่ก็เละสะบักสะบอมพอดู เอาล่ะ มาเข้าประเด็นทำไมแจ็คชายที่เป็นถึงลูกชายของยูจิโร่หรือออสการ์สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และมีศักดิ์เป็นพี่ชายต่างแม่ของบากิ แล้วทำไมพี่แกถึงกะโหลกหมาเหลือเกิน พอแม่งขึ้นชื่อว่าตระกูลฮันมะ แต่ละคนคือ OP ทั้งนั้น ตั้งแต่ปู่ยูอิชิโร่ที่โผล่มาในร่างวิญญาณ ยูจิโร่หรือบากิ คือพวกนี้อยู่ในระดับที่มึงลงสนามปุ๊บ คือชนะแน่ แต่กับแจ็ค มึงมันลูกเมียน้อยเธอแจ็ค อย่างแรกเลย แจ็คยึดมั่นในวิทยาศาสตร์ เน้นการเพิ่มพลังกล้ามเนื้อ พวกเราจะเห็นตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ที่แจ็คใช้ยากระตุ้นต่างๆ เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเอง อึด ถึก ทน โอเค เรื่องนี้ต้องยกให้พี่เขาเลย อย่างที่สองแจ็คไม่สนใจศิลปะการต่อสู้ ท่าไม้ตายของพี่แกมีแค่การกัด แล้วแม่งดูภูมิใจด้วยนะ ในขณะที่บากิแม่งเอาทุกอย่าง ไปป่าสู้กับทหาร บู๊กับวานรยักษ์ เข้าคุกซัดโอลิเวอร์ ฝึกศิลปะหลายแขนง ฝึกจินตนาการจนเรียกได้ว่าโคตรเวอร์ ยันมีอาจารย์เป็นแมลงสาบ หรือตัวละครอื่นๆในเรื่องอย่างเรสึไคโอ คัตสึมิ ชิบุคาวะโกกิ ก็จะมีศิลปะการต่อสู้ของตัวเองที่พยายามขัดเกลาไปเรื่อยๆ สุดท้ายเลยการพัฒนาอยู่ด้านเดียวก็แบบที่เพื่อนๆเห็นตั้งแต่แรกเลย บ้าพลัง บ้ากัด ซึ่งพี่แกพัฒนาแค่ลักษณะทางกายภาพ และก็ฟันที่แม่งภูมิใจเหลือเกิน ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้ทำให้แจ็คพัฒนาขีดจำกัดทางสายเลือดของฮันมะไม่ได้ พี่แกเลยไม่มีค่าพอที่จะไปยืนเทียบเคียงคนที่เป็นพ่อหรือน้องชายอย่างบากิ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เราเห็นชัดเลย ต่อให้คุณพี่จะมีสายเลือดที่โคตรโหด แต่ถ้าไม่ฝึกฝนหรือขัดเกลาพี่ก็จะเป็นได้แค่ตัวประกอบที่มีบทเด่น คือเมื่อไหร่ที่แจ็คลงสนาม คือกูลุ้นแล้วว่าแม่งจะชนะไหม แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นยังไง แจ็คเก่งพอที่จะยืนอยู่ในตระกูลฮันมะ หรือว่ากากเกินที่จะมีสายเลือดของฮันมะอยู่ในตัว ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึง5นักโทษประหารสุดกาก